สวัสดีครับก็กลับมาพบกับช่างเป้อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับช่างเป้ ก่อนหน้านี้ได้ไลฟ์สดตัว การ์ดจอ Mac Pro PC ไปนะครับว่า ทำการเปลี่ยนตัว ชิปการ์ดจอนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการประกอบ ตัว การ์ดจอนะครับลงไปในตัวเครื่อง Mac Pro PC แล้วนะครับ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะหน้าตาเป็น อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับตัวการ์ดจอ ก็จะมีพอร์ต Thunderbolt นะครับ2พอร์ตนะครับแล้วก็พอร์ต DVI นะครับ1พอร์ต หลังจากที่ได้ทำการเปลี่ยนตัวชิปไปนะครับจาก วิดีโอที่แล้วนะครับตอนนี้ประกอบแล้วก็มาใส่เครื่องนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการ ต่อไฟนะครับต่อสาย Thunderbolt นะครับ ออกเป็น HDMI นะครับเข้าไปที่ตัวจอนะครับตอนนี้ ภาพแสดงผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Mac Pro PC นะครับรุ่นเก่า ก็จบงานได้ครับตัวนี้ทำการเปลี่ยนตัวชิปไปนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่อง Mac Pro PC นะครับรุ่นเก่าที่มีอาการ แบบนี้นะครับเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับก็สามารถนำเครื่องเข้ามาให้ที่ทางร้าน Smile IT เช็คได้นะครับผมร้าน Smile IT เนี่ยก็มีทั้งหมด4สาขานะครับอยู่ที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall Ladprao นะครับแล้วก็มีตรงถนนเลียบด่วนกาญจนานะครับข้างบึงใหญ่นะครับเป็นหมู่บ้านไอฟิลบางนานะครับ
เวทเวทสเปซเจใช่ไหม
ก็อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอเคเดี๋ยวตัว
นี่ครับเปิดติดแล้ว ตัวนี้ก็ค่อนข้างยากเลยนะครับ แต่ก็วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ คอยให้กำลังใจนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอไลฟ์ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ